เขมรเป็นทาสไทย เรื่องจริง คุณเคยได้ยินไหมครับ คนเขมรบางคนชอบพูดว่าเขมรเคยเป็นทาสไทย ฟังแล้วสะดุ้งเลยใช่ไหมครับ เพราะในเอกสารไทยไม่เคยมีคำนี้เลย แต่ที่ตลกร้ายก็คือคำว่าเขมรเป็นทาสไทย ไม่ได้หลุดมาจากปากคนไทย แต่เป็นคำที่เขมร พูดเอง เขียนเอง เชื่อกันเอง และดราม่ากันเองจนเป็นเรื่องใหญ่ ความสัมพันธ์ไทยเขมรซับซ้อนมาหลายร้อยปี ไทยเคยมีอำนาจเหนือเขมร แต่ไทยเรียกเขมรว่าประเทศสราชหรือเมืองขึ้น แต่ฝั่งเขมรกลับบอกกับคนของตนเองว่า เราเคยเป็นทาสสยาม คำถามคือ ใครกันแน่ที่สร้างเรื่องนี้ และทำไมเขมรถึงยอมรับการด้อยค่าตัวเองแบบนั้น ถ้าใครสักคนบอกคุณว่าคุณเป็นทาสแล้วคุณยอมรับทันที โดยไม่เถียง นั่นไม่ใช่เพราะคุณถูกกดขี่หรอกครับ แต่นั่นเพราะคุณยอมกดหัวตัวเองตั้งแต่แรกต่างหาก หรือเรียกอีกอย่างว่า นั่นแหละครับ ย้อนไปสมัยอยุธยา กัมพูชาถูกกองทัพอยุธยาเข้ามาแทรกแซงหลายครั้ง ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ เช่น ดอกไม้เงิน ดอกไม้ทอง กษัตริย์กัมพูชาบางพระองค์ต้องเข้ามาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาในฐานะองค์ประกัน สมัยธนบุรีรัตนโกสินทร์ตอนต้น กัมพูชาถูกดึงเข้าไปอยู่ในสงครามระหว่างสยามกับยวน เจ้าฟ้ากัมพูชาหลายองค์ต้องสลับไปพึ่งไทยบ้าง ยวนบ้าง ไทยตั้งเจ้านายเขมรบางองค์ขึ้นครองราชย์ที่พนมเปญด้วยซ้ำ ข้อเท็จจริง ไทยไม่เคยใช้คำว่าทาส แต่ใช้คำว่าประเทศสราช หรือข้าขอบคันสีมา ซึ่งต่างจากทาสอย่างสิ้นเชิง <laughs> ประเทศสราชก็คือเมืองลูกน้อง ไม่ใช่ทาสครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเรียกตัวเองว่าทาสก็เป็นสิทธิ์ของคุณเหมือนกัน คำว่าทาสไทยไม่เคยมีในปากคนไทยมาก่อน แต่ปรากฏขึ้นหลังปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เมื่อกัมพูชาตกอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศส <laughs> อันนี้น่าเรียกว่าทาสมากกว่า ฝรั่งเศสมีผลประโยชน์ในเขมร อยากตัดอิทธิพลไทยยวน จึงสร้างภาพว่าเขมรคือเหยื่อที่ถูกกดขี่ ตำราเรียนเขมรถูกเขียนใหม่ บรรยายว่าเขมรเคยเป็นทาสสยาม ตั้งแต่นั้นเด็กเขมรก็ถูกสอนว่าเป็นทาส เด็กเขมรเรียนซ้ำๆจนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ฝรั่งเศสบอกว่าเขมรเคยเป็นทาสไทย เขมรก็พยักหน้า ครับผม แล้วเอามาเขียนใส่ตำราเรียนของตัวเอง ฟังแล้วใครน่าสงสารกว่ากันครับ คนที่ถูกเรียกว่าเจ้า หรือคนที่ยืนยันเองว่าผมเป็นทาส นักวิชาการเขมรบางคนเคยพูดชัดว่า สยามทำให้เราต้องก้มหน้าเหมือนทาส ชาวบ้านเขมรบางส่วนเล่าว่า ไทยลอกภาษาลอกวัฒนธรรมเราไปหมด แต่เอกสารจริงกลับชี้ว่า ไทยเขมรมีการแลกเปลี่ยนกันทั้งสองฝ่าย ภาษา วัฒนธรรม ศิลปะ ดนตรี ต่างหยิบยืมกันไปมาไม่ใช่การขโมย ที่สำคัญ ไทยเคยอุ้มเจ้าเขมรขึ้นครองราชย์ด้วยซ้ำ ถามจริง ๆ ครับ ตั้งใครขึ้นเป็นกษัตริย์ได้เนี่ย มันใช่วิธีปฏิบัติกับทาสหรือเปล่า ไทยไม่เคยพูดว่าเขมรเป็นทาส แต่เขมรพูดเอง ด้อยค่าตัวเอง แล้วโทษว่าไทยกดขี่ แบบนี้เรียกว่าทาสจริงหรือทาสในใจกันแน่ <laughs> ทำไมต้องสร้างดราม่าทาสไทย เหตุผลการเมือง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ฝรั่งเศสว่า เป็นผู้ปลดปล่อยเขมรจากไทยและยวน เพื่อปลูกฝังชาตินิยม ให้เขมรรู้สึกว่าไทยคือศัตรู เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าเขมรเป็นเหยื่อมาตลอด ผลลัพธ์ แม้ผ่านมาหลายร้อยปี เด็กเขมรรุ่นใหม่ก็ยังเชื่อว่าเขมรเคยเป็นทาสไทย ทั้งที่ฝั่งไทยไม่เคยเขียน ไม่เคยพูด ไม่เคยสอน คนที่ยืนอยู่ได้ด้วยขาของตัวเอง จะไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นทาส แต่ถ้าคุณย้ำกับโลกทั้งโลกว่า คุณเคยเป็นทาส นั่นไม่ใช่ประวัติศาสตร์ครับ นั่นคือการสร้างดราม่าเพื่อปลอบใจตัวเองต่างหาก เขมรเป็นทาสไทย ไม่เคยมีหลักฐานในเอกสารไทย มีแต่ในตำราเรียนกัมพูชา ที่เขียนขึ้นหลังตกเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส เพื่อบอกโลกว่าเขมรถูกกดขี่ ทั้งที่ไทยไม่เคยพูดด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้วคำว่าทาสจึงไม่ใช่สิ่งที่ไทยเรียกเขมร แต่เป็นสิ่งที่เขมรเรียกตัวเองเพื่อย้ำเตือนความเจ็บปวด และกลายเป็นปมที่สืบต่อมาถึงปัจจุบัน บางทีคำว่าทาสอาจไม่ได้ถูกสร้างโดยผู้ชนะ แต่มันถูกสร้างโดยผู้ที่ยอมแพ้ และยังย้ำเตือนตัวเอง ว่าตนเองเคยก้มกราบ